นะครับนักเรียนเนาะวันนี้ครูจะมาสั่งงาน Final Project 20 คะแนนนะครับจะให้นักเรียนทำเป็นบ้านที่ตั้งได้แบบนี้แล้วเราก็แบ่งออกเป็น4ห้องนะครับนักเรียนเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดส่วนประกอบว่ามันเป็น ยังไงบ้างเนาะ รายละเอียดส่วนประกอบนะครับนักเรียนที่เราจะมีในนี้คือเราจะต้องมีบ้านทั้งหมดแบบนี้ จะต้องเป็นบ้านจะต้องมีห้องทั้งหมด4ห้องคือเป็นแบบนี้1ห้องแบบนี้2ห้อง แบบนี้3ห้องแบบนี้4ห้องแล้วเราก็จะมีเป็น บ้านด้านหน้านะครับแล้วก็ แล้วแต่สไตล์นักเรียนเลยว่าจะออกแบบยังไงแล้วก็เป็นด้านหลังบ้านว่าเป็นสวนหลังบ้านแบบนี้นะครับเนาะรายละเอียดต่างๆก็คือว่าให้นักเรียนทำโดยแบ่งออกเป็น4ห้องโดยแต่ละห้องก็ให้ติดชื่อห้องไปด้วยว่าเป็นอะไรเช่นเป็น the bedroom หรือเป็น the living room แล้วในแต่ละห้องเนี่ยก็ให้นักเรียนวาดรูปที่เป็นเกี่ยวกับงานบ้านลงไปแล้วก็ติด ที่เป็นคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษลงไปนะครับเช่น tidy your room make the bed พวกนี้ติดไปโดยใช้เป็นกระดาษสีขาวนะครับนักเรียนเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เป็นกระดาษสีขาวเนี่ยมันจะมองไม่เห็นมองไม่ชัดนะครับเพราะว่าเราจะระบายเป็นสีสีสันสวยงามนะลูกเนาะ เราจะทำเป็นแบบนี้ทั้งหมด1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้องนะครับเนาะแล้วก็ทำให้มัน ตั้งได้ทำเป็นแบบนี้ทั้งหมด ให้มันตั้งได้แบบนี้นะครับเนาะคะแนนทั้งหมดจะเป็น20คะแนน ต่อไปนะครับเดี๋ยวครูจะมาสอนวิธีการพับนะครับว่ามันจะพับอย่างไรและใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับนักเรียนสิ่งที่เราต้องใช้คือเราจะใช้กระดาษ100 ปอนด์ A3 2 แผ่นนะครับ ตัดให้ได้เป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะครับย้ำว่าจะต้องเป็นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนักเรียนแล้วเพราะถ้าไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะทำออกมาไม่สวยงามตัดกระดาษออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด30 เซนคูณ30 เซนแบบนี้นะครับพอได้เสร็จปุ๊บนักเรียนก็พับครึ่งพอได้กระดาษอย่างนี้นะครับพับครึ่ง พับครึ่งแล้วก็กรีดออกมามันก็จะได้เป็น แบบนี้ถูกไหมครับพับครึ่งกรีดออกมาจะได้เป็นแบบนี้พอหลังจากที่เราพับครึ่งเสร็จปุ๊บนักเรียนก็พับด้านซ้ายกับด้านขวาเข้ามาให้มันเป็นเหมือน ประตูบ้านแบบนี้นะครับแล้วนักเรียนก็คลี่มันออกมันก็จะได้เกิดเป็นเส้น2เส้นเป็นรอยตัดแบบนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนักเรียนก็ หลังจากนั้นเวลานักเรียนพับบ้านนักเรียนก็ หลังจากนั้นเวลานักเรียนพับบ้านมันก็ได้เป็นแบบนี้ถูกไหมครับเวลาพับปุ๊บนักเรียนก็เห็นปลายมุมตรงนี้ไหมนักเรียนก็กดปลายมุมตรงนี้ลงไป พอกดปลายมุมตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้กดทั้งด้านซ้ายและด้านขวา มันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เวลาทำทั้งด้านหน้าและ ด้านหลังทำเสร็จปุ๊บเอามาติดประกบกันใช้กาวติดให้แข็งแรงนะครับมันก็จะได้บ้านออกมาเป็นแบบนี้สีสันสวยงามนะลูกเนาะ